วัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
มาพบกับ Saturday Sales Talk นะคะ วันนี้มากัน2คนนะคะ เหงาๆหน่อยเพราะว่าเอย่าติดธุระนะคะ
ครับผม
วันนี้จะมาอัปเดตในเรื่องของการคมนาคมขนส่งนะคะ เราจะมีอีกที่หนึ่งที่คนส่วนใหญ่จะไม่ทราบกันเลยนะคะก็คืออะไรนะเจิ้นสถานีจุกเสม็ดนะคะ
อืม สถานีจุกเสม็ด
ก็คือเป็นสถานีรถไฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาเล่าว่าสถานีจุกเสม็ดเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
ค่ะ อ่าฮะ
มันมีมันแล้วมันคนอย่างเราเนี่ยได้ประโยชน์อะไร
อ่าฮะ
นะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่รู้จักว่าจุกเสม็ดเนี่ยมันอยู่แถวไหน
ใช่คือ
นะครับ
เราก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันนะคะ เรื่องสถานีรถไฟจุกเสม็ดนะคะว่า ตั้งอยู่ที่ไหน แล้วก็จะมีอัปเดตเพิ่มเติมก็คือจะเป็นท่าเรือใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
ท่าเรือ
ก็จะเป็นท่าเรือสัตหีบที่จุกเสม็ดเนี่ยแหละครับ
อ่าฮะค่ะ
ครับผม ก็หลักๆเนี่ยครับสถานีจุกเสม็ดเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางสถานี ที่ขยายต่อจากสถานี บ้านภูตาหลวงนะครับอำเภอสัตหีบ
อ่าฮะบ้าน ค่ะ
มันจะเป็นเส้นทางรถไฟสายใหม่นะครับ จุดหมายรถไฟสายใหม่ของ ตะวันออกนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีวิ่งรถไฟไปถึงแค่บ้านภูตาหลวงอำเภอภูตาหลวงสัตหีบนะครับก็จะใกล้กับ
อือฮึ อือฮึ
สนามบินอู่ตะเภา
อ่าฮะอันนี้มันก็คือเป็นรถไฟรางปกติใช่ไหมคะคือรถไฟที่
ใช่ครับ
วิ่งมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นรถไฟที่วิ่งมาจากกรุงเทพที่เป็น
อืม
รถไฟเข้ามาที่พัทยาแล้วก็ไปสิ้นสุดที่สัตหีบนะคะแต่ว่า
ครับผม
ตอนแรกเนี่ยมันจะสิ้นสุดที่ภูตาหลวงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับพี่
ตัวเนี้ยจะก็คือเป็น <coughs> สุขอโทษนะคะก็คือจะเป็นส่วนขยายจากภูตาหลวงไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้มันเชื่อมต่อกับท่าเรือ
ครับผม
ที่สัตหีบนะคะ
คือเนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวมันอยู่ใกล้กับสนามบินอู่ตะเภาแล้วก็แถวนั้นก็มีการจัดโครงสร้างเกี่ยวกับเมืองการบิน
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการขนส่งทางด้านถนนที่เราเห็นว่ามีมอเตอร์เวย์ตัดใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับการทำรถไฟความเร็วสูง
อือฮะ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมารื้อจริงๆรื้อในการทำของเส้นทางเพิ่มเติมของมาถึงจุด แถวเรือหลวงจักรีนะครับ
อ่าฮะแถวหลวงเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะที่สัตหีบนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นสถานีที่ชื่อว่าจุกเสม็ดเลยใช่ไหมคะก็คือว่าลงปุ๊บเนี่ยก็คือสามารถที่จะ
สถานี ใช่ครับ
เดินทางไปที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้เลยใช่ไหมคะอ่าฮะ
อืม ใช่มันก็จะเป็นการขยายการท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งอนาคตเนี่ยใครที่มาเนี่ยก็อาจจะมีทางเลือก และตรงนั้นเขาจะทำเป็นที่จุดขยายของท่าเรือฟอรี่ด้วย
อือฮึ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีท่าเรือที่วิ่งฟอรี่เนี่ยที่หัวหินพัทยา
อือฮึ
แล้วก็
จริงอ่าฮะ
แล้วก็เขาก็จะขยายไปที่จุดเสม็ดก็คือสัตหีบด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะเพราะว่าที่เรารู้จักกันนะคะก็คือท่าเรือเฟอร์รี่เนี่ยก็คือจะอยู่ที่แหลมบาลีไฮนะคะที่จากพัทยาไปหัวหินนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยก็คือจะมีอีกท่าเรือหนึ่งก็คือเป็นท่าเรือใหม่ที่เขากำลังก่อสร้างใช่ไหมคะ
นะครับ อืม ใช่ จะก่อสร้างจริงๆก่อสร้างแล้วเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว
อ๋อใกล้จะเสร็จแล้วด้วยนะคะ
แต่ว่ายังแค่ยังไม่ได้เปิดให้บริการเส้นทางนี้
แต่ว่าคนจะไม่ทราบกันนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าคนที่อยู่แถวแถวระยองแถวแถวบ้านฉางเนาะระยองบ้านฉางสัตหีบเนี้ยค่ะก็คือสามารถที่จะไปใช้ท่าเรือเฟอร์รี่ที่แถวแถวเรือหลวงจักรีนฤเบศรเพื่อที่จะ
นะครับ อืม
ข้ามไปยังฝั่งหัวหินได้นะคะเพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ขยายต่อจากตัวทางรถไฟปกติที่อยู่ที่สถานีภูตาหลวงแล้วก็ขยายไปเป็นจุกเสม็ดนะคะก็คือเหมือนกับว่าเป็นศูนย์รวมการคมนาคมอยู่ที่แถวแถว
อืม
เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะคะ
ครับผม เพราะตรงนั้นเขาจะทำเป็นพื้นที่ของเกี่ยวกับพื้นที่พาณิชย์เกี่ยวกับท่าเรือ
อ่าฮะค่ะ
นะครับก็จะมีเฟอร์รี่นะครับแล้วก็เรือหลวง เรือก็จะมีเรือสำราญ
อ๋อมันก็จะเป็น
นะครับ
ท่าจอด ท่าจอดเรือสำราญเนาะ
ใช่ ครับผม
ท่าเรือสำราญด้วยเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นน้ำลึกใช่ไหมคะท่าเรือน้ำลึกนะคะ
ใช่
ตรงนี้มันมีอะไรที่มีข้อมูลอะไรที่พิเศษอะไรจะ
เดี๋ยว คือในอดีตนะครับที่ในอดีตท่าเรือ
นำเสนอ ค่ะ
ท่าเรือจุกเสม็ดเนี่ย
อือฮึ
ในอดีตเนี่ยตรงนั้นจะเป็นท่าเรือ ขนถ่ายน้ำมันอยู่แล้วนะครับเป็นพื้นที่ของกองทัพเรือแต่ว่าเนื่องด้วยที่ว่าแหลมฉบังเนี่ยมาเปิดนะครับมาเปิดมาเป็นท่าเรือขนสินค้าน้ำมันเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยมีการลดบทบาทไปในอดีต
อ๋อคือจริงๆอะมันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็จะมากลับมาทำในเรื่องของพาณิชย์
อือฮึ
นะครับก็จะเป็นพาณิชย์ในการท่องเที่ยวทางเรือนะครับการเดินทางด้วยทางเรือถ่ายสู่ระบบราง
อือฮึ อือฮึ
นะครับซึ่งถ้าเป็น เขาจะขยายเส้นทางเนี่ยบ้านภูหลวงบ้านภูตาหลวง
บ้านภูตาหลวง
นะครับก็จะขยายอีกสองสถานีก็คือจะมีสถานีอุตภเปาด้วย
ค่ะ อ๋อ
เป็นอันนี้เป็นรถไฟนะครับรถไฟไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงจะเป็นอีกอันนึงนะแล้วก็จะมาสิ้นสุดที่จุดเสม็ด
อือฮะ อือฮะ อ๋อเพราะฉะนั้นเมื่อตะกี้ที่เราพูดไปเนี่ยก็คือขยายจากตัว
อ่า อืม
สถานีภูตาหลวง
ครับผม
ขยายมาเป็นสถานีอุตภเปา
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสถานีจุกเสม็ดด้วยเพราะว่าสถานีอุตภเปาก็คือมันจะเชื่อมต่อสนามบินอุตภเปาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นจุกเสม็ดเนี่ยก็คือจะเป็นเชื่อมต่อท่าเรือนะคะแล้วตัวท่าเรือเนี่ยที่น้องเจิ้นบอกว่ามันจะเป็นท่าเรือจอดเรือสำราญเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือไม่รู้ว่าพี่เอเข้าใจถูกต้องหรือเปล่าก็คือว่า เรือสำราญของต่างประเทศ ก็คือมาขึ้นฝั่งที่นี่ใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับว่า
ใช่ครับถูกต้องครับ
พานักท่องเที่ยวมาขึ้นฝั่งที่นี่แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นสายการเดินเรือจากประเทศอะไรบ้างอันนี้พอจะทราบไหมคะ
คืออันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าเราทำท่าเรือเป็นมาตรฐานเนี่ย
ค่ะ
ทางต่างประเทศก็อาจจะมีการติดต่อมาหรือว่าทางกลุ่มลูกค้าที่เป็นบริษัทที่เขาทำเรือเนี่ยอาจจะมาแวะพักจอด
อือฮึ อือฮึ
ที่สถานีจุกเสม็ด
อือฮึ
นะครับอาจจะเป็นเที่ยวระยะสั้นนะครับพอลงมาจากท่าเรือเสร็จปุ๊บก็จะมีพื้นที่พาณิชย์
อือฮึ
อย่างเป็นสินค้า
อืม
souvenir ของท้องที่เหมือนของเมืองไทยนะครับแล้วก็อาจจะนั่งรถไฟเนี่ยเข้าไปเที่ยวแถวสัตหีบหรือว่า
อือฮึ ค่ะ อือฮึพัทยาอือฮึ
พัทยาได้ในอนาคตนะครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยได้ยินแบบ มีเรือสำราญมาจอดที่สัตหีบบ้างอาจจะปีละครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าอนาคตเราทำตรงนี้ให้มีศักยภาพที่ดีนะครับอาจจะมีเรือสำราญเนี่ยมาใช้บริการที่ท่าเรือจุกเสม็ดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ อือฮึ แต่ว่าตัวเนี้ยก็ยังไม่ได้สรุปว่าเขาจะเปิดใช้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆเขาสามารถในการทำไม่นานนะครับเพราะเนื่องจากว่าในอดีตตรงเนี้ยมันเป็นท่าเรือขนสินค้า
อือฮึ อือฮึ
นะครับขนสินค้าอยู่แล้ว
ขนถ่ายสินค้าค่ะ
ใช่ครับเพียงแค่ว่าอาจจะมีการปรับปรุง
อือฮึ
ท่าเรือให้เป็นเชิงในพาณิชย์ในการขึ้นลงให้สะดวกมากขึ้น
อือฮึ
แล้วก็จะมีการเตรียมทำเป็นอาคาร
อือฮึ
นะครับอาคารท่าเรือ เฟอร์รี่ร่วมกับท่าเรือของเรือสำราญนะครับ
อือฮึอืม
ก็จะมีจุดขายตั๋วบริการแล้วก็พื้นที่นั่ง boarding กับ boarding นะครับต่างๆในพื้นที่ตรงนั้น
อือฮึ แล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนการ
อืม
เขาเรียกอะไรอาคารขายสินค้าลักษณะเหมือน ถ้าพูด ลักษณะใกล้เคียงนะคะก็เหมือนดิวตี้ฟรีอะไรลักษณะประมาณใกล้เคียงกันนะคะแต่มันไม่ใช่ดิวตี้ฟรีนะคะแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะคะอาคารที่ขายของที่ระลึกนะคะเป็นของ
ใช่ประมาณ ประมาณนั้นครับผม
souvenir อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วตัวนี้เนี่ยกำหนดการที่แน่ชัดนี่น้องเจิ้นยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าแบบเหมือนอาจจะสร้างเสร็จจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ทั้งท่าเรือเฟอร์รี่แล้วก็ตัว
ถ้า จะเปิดให้เมื่อไหร่อ๋อครับ
เรือสำราญ
อันนี้ถ้าเป็นของรถไฟเนี่ยเขามีคาดว่าจะเปิดให้บริการในสิ้นปีนี้
สิ้นปีนี้อุ้ยอีก
ภายในสิ้นปีนี้
สี่เดือน
ใช่ครับเนื่องจากว่าตอนนี้สถานีอุตภเปาสถานีรถไฟอุตภเปาสถานีจุกเสม็ดเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ตอนนี้เสร็จโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อดีเลย
นะครับ ซึ่งถ้าเปิดเสร็จเนี่ย คนที่มาเที่ยวพัทยาเนี่ยอนาคตนะครับก็อาจจะแบบสามารถนั่งรถไฟไปเที่ยว
อือฮึ
จุดเสม็ดไปเที่ยวเรือหลวงจักรีไปเที่ยวศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าสัตหีบ
อือฮึ อือฮึ อ่าใช่ค่ะ
หรือว่าไปหาดน้ำรานหาดแถวนั้นนะครับพี่
หาดนางรำ
หาดนางรำแถวนั้น
<laughs> หาดนางรำนะ
<laughs> หาดนางรำแถวนั้น
ค่ะ
ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
อือฮึ
ส่วนที่เป็นเฟอร์รี่เนี่ย คาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยอันนี้น่าจะอีกระยะหนึ่งใกล้ๆอะครับไม่นานนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าในเส้นทางที่จะเปิดให้บริการจาก พัทยาบาลีฮายเนี่ยต่อไปสิ้นสุดที่จุดเสม็ดเนี่ยอันนี้เวลายังไม่ได้ออกมานะครับ
อือฮึ อือฮึค่ะ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราออกจากจุกเสม็ด
อืม
ถ้าเป็นเรือเฟอร์รี่นะคะมันก็จะมาจอดที่ท่า
ครับผม มันจะเป็นเส้นทางครับเหมือนคล้ายๆว่า
พัทยาด้วยใช่ไหม
มาพัทยามาหัวหินพัทยา
แล้วก็จุกเสม็ดอ๋อ
แล้วก็จุดเสม็ดแล้วกลับกันก็จะเป็นจุดเสม็ดหัวหินจุดเสม็ดพัทยาแล้วก็หัวหิน
เออพัทยาแล้วก็หัวหินอ๋อโอเค
นะครับ ซึ่งอนาคตจริงๆก็จะมีแผนอีกก็คือเปิดที่แถวบางปูที่เป็นอันนั้นที่ว่าเขาจะเป็นรถแมพว่าหัวหิน
อ่า
บางปูแล้วก็พัทยานะครับอันนั้น
แล้วก็จุกเสม็ด
แต่ว่าเนื่องด้วยการที่ตรงบางปูเนี่ยเขาจะทำเป็นรูปแบบของ
อ่าฮะ
PPP
คืออะไรเอ่ย
PPP ก็จะเป็นรัฐกับเอกชนร่วมลงทุนกันเป็นการลงทุน 30 ปี
อ๋อมันก็เลยยังไม่ได้สรุป
นะครับก็ยังไม่สรุปออกมานะครับก็อาจจะทำให้คนเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นแต่ว่าเส้นทางนี้แน่นอนครับว่าในอนาคตอันใกล้ก็จะมีการเปิดให้บริการแน่นอน
ใช่ไหมคะ อ๋อโอเคค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาอัปเดตในเรื่องการคมนาคมขนส่งเพิ่มขึ้นนะคะในส่วนของสัตหีบนะคะที่เรามาอัปเดตตลอดเวลาว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในพัทยานะคะแต่ตอนนี้ตัวนี้จะเป็นข่าวล่าสุดที่เรา
อืม
ได้ศึกษาข้อมูลมานะคะก็จะเป็น
ใช่ครับ
เอสรุปให้แล้วกันเนาะก็คือว่าจะมีตัว รถไฟนะคะที่ขยายจากสถานีภูตาหลวงมาเป็นสถานีอุตภเปาสถานีจุกเสม็ดนะคะแล้วก็
อืม
สถานี <coughs> สถานีจุกเสม็ดเนี่ยจะอยู่ที่ เรือหลวงจักรีนฤเบศรซึ่งเป็น ตอนนี้ก็คือปรับปรุงเป็นท่าเรือเฟอร์รี่แล้วก็เป็นท่าเรือสำราญด้วยนะคะเพื่อที่จะเชื่อมต่อการคมนาคมขนส่งให้มันสะดวกสบายมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะรองรับ
อืม
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว สัตหีบพัทยามากขึ้นนะคะตัวนี้ก็ทำให้
ใช่ครับ
รู้สึกว่ายิ่งศึกษาไปเรื่อยๆนะคะก็คือโซนภาคตะวันออกของประเทศเราเนี่ยคือมันมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
อืม มันมีอะไร ครับ
ดีใจสำหรับในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะว่ามันจะต้องมีการเจริญเติบโตแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาการคมนาคมขนส่งดีเศรษฐกิจมันก็ต้องดีขึ้นด้วยนะคะเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยคือคนก็มาพักอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็มาทำธุรกิจการค้าอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับในส่วนของภาคตะวันออกเนี่ยคือทำให้เรารู้สึกว่า
อืม ครับผม อืม
รู้สึกตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นอีกแล้วนะคะกับอะไรต่างๆที่มันจะพัฒนาขึ้นไปอีกเนาะ
ครับ อย่างคนในพื้นที่หัวหินอนาคตเขาอาจจะมี point เลือกในการขึ้นสนามบินได้ง่ายขึ้น
อ๋อใช่
นะครับเพราะว่าเขาจะไปขึ้น
เออใช่
ที่กรุงเทพหรือว่านั่งเรือสำราญข้ามมาแค่แป๊บเดียว
กรุงเทพ อือฮึ
มานั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามมาที่จุกเสม็ดแล้วก็ต่อสถานีรถไฟขึ้นไปขึ้นสนามบินอู่ตะเภาได้ง่าย
อือฮึ อือฮึ
นะครับมันก็จะทำให้เดินทางสะดวกแล้วคน
มีเป็นทางเลือกเนาะเป็นทางเลือกเพราะว่าจริงๆแล้วตัว
ใช่ครับเป็นทางเลือกมากขึ้น
สนามบินอุตภเปาเนี่ยมันก็คือเป็นสนามบินนานาชาติเหมือนกันก็คือเป็นสนามบินใหญ่ที่เคยพูดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วก็คือว่า เป็นเหมือนคู่แข่งของสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสมมุติว่าทางฝั่งหัวหินนะคะทางฝั่งประจวบคีรีขันธ์หัวหินเนี่ยคืออยากจะมาใช้
ครับผม
สนามบินอุตภเปาอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังต่างประเทศมันก็จะมีทางเลือกแล้วก็ความสะดวกสบายคือไม่ต้องรถติดไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็จะมีทางเลือกมากขึ้นนะคะความเจริญมันก็จะเข้ามามากขึ้น
อืม ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
เนาะ วันนี้เราก็สรุป
อันนี้ก็จะเป็นการสรุปอัปเดตให้ฟังสำหรับใครที่มีไปเที่ยวเรือหลวงจักรีก็อาจจะเห็นแบบมีสถานีเพิ่มขึ้นมีอะไรแบบนี้ลองสังเกตดูได้นะครับ
นะคะ
เป็นการในตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของกองทัพเรือในการดูแลนะครับ
อือฮึ
ครับผม
วัน
ข้อมูลที่ได้มาครับเพื่อนๆสามารถไปดูเพิ่มตรงที่เพจ
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะไปต้นไปดูมาแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะเพราะว่าข้อมูลที่เราได้มาก็คือว่าเราอ่านแล้วเราก็เหมือนเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะจากเพจที่น้องเจิ้นบอกเมื่อตะกี้นี้นะคะก็คือเป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจากตรงนั้นด้วยนะคะถ้าใครอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูที่หน้าเพจได้เลยนะคะ
เพจ ครับผม ใช่ครับ โอเคครับวันนี้ก็
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ <laughs> ลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย